ตอนนี้เราเราก็อยู่ที่สนามฟุตบอลบีจีนะอันนี้ก็จะมา ดูบอลนะ เพราะเราได้ไปเดินซื้อของกินมาแล้วนะครับ ไอดอลลีก เฮ้ยไปดูที่ใครวะน่ะ อ๋อแจ็คแปปโฮ <laughs> เดี๋ยวพาดูแจ็คแปปโฮนะ แจ็คแปปโฮแล้ว นี่ครับเราก็ขึ้นมาด้านบนแล้วเดี๋ยวเราหาที่นั่งกันนะ
บอลทุ่มครับของบ้าบอลจิโน่ ทางไว้ตะวันตะวันยิงได้ ตะวันไหลคืนกลับมา เก็บได้ต้องพันนี่
นี่ก็เวลาจะสี่โมงแล้ว
ต้องพันนี่เปิดจะหยอดให้กับทางไมเคิลเบิร์ดเจอมงมา
นั่งตรงไหนก็ได้หรอ
ตรงนี้ยังเข้าทางของบ้าบอลเก็บได้ครับมาที่ต้อง
เพราะว่านั่งตรงไหนก็ได้แน่เลยวะ
จ่ายมาให้ตะวัน
ใช่ไหม
ไม่มีตัวไปเชื่อมแล้วต้องคืนกลับมาแล้วเปิดไปลุ้นในกรอบเขตโทษ
มันไม่มันไม่มีตัวเลขให้อะ
เจอมงสกัดออกข้างครับ
ก็เดี๋ยวเราหาที่นั่งแป๊บนึงครับ
ก็ดีครับผมโมคุง
นี่ครับเราก็ได้ที่นั่งแล้ว
พลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ เราสองคนลาไปก่อนครับแล้วติดตามการแข่งขันกันต่อครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็จะเป็นทีมปีศาจ
สวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวไปดูคู่ต่อไปแข่งนะ จะถ่ายเป็นไฮไลท์แทนนะครับ
ทิ้งขวาซ้ายไปแล้วเตะแล้วไม่มีอะไรอ้าวยังไงยังไงยังไงพี่
โอ้โห
จังหวะไม่มีอะไรก็ทำให้มันมีอะไรซะอย่างนั้นนะ
แจ็คแปปโฮแล้วแจ็คแปปโฮ
แกไปล้อหลอกซะงั้นนะ พี่เอกนะ โอ้ไปดูกับแจ็คแปปโฮนะครับเมื่อสักครู่
ครับ แล้วมาแล้วครับสตาร์ไซเกอร์มาทางกราบขวาจังหวะนี้ตูเต้ตูดูบอลไทยโยนโค้งโค้งเข้ามาแล้ว ผิดเหลี่ยมตีน
โอ้โหลูกนี้โยนไม่ได้ลุ้นเลยนะครับ
ครับยังกันนุ่น โอ้โห ไม่ตรงเหลี่ยมตีนนะออกขวา ดีที่ว่าของตูครับล้มตัวรับไม่ได้
เอาแล้ว ตอนนะฮะตัดกลับมาในสนามเขาปั้มกันแล้วนะฮะโอ้โหเอาแต่บอลที่ทุกคนได้เห็นตอนนี้เป็นบอลของ Star Striker พากุ้งให้มาที่อัดเจสเดย์
จังหวะนี้จะได้ดูนะฮะว่าลงสนามกับการวิจารณ์มันคนละเรื่องกันแล้วจังหวะนี้เกมสเบอร์กิลมาแล้ว
โอ้โห
ดึงรอช้านิดนึงครับ ขึ้นมาทางซ้ายแล้วยังไงสับขาพาไปตรงกลางครับแต่ไม่ผ่าน
เมื่อกี้มีคนเดินมากระซิบนะฮะผู้มี
ไงเฮ้ยแจ็คแป๊บโฮลงสนามมาอย่าบอกนะว่าจะขอยิงอ่ะ
เฮ้ยเอาละเอาละทุกสายตาจับจ้องฮะ
เอาแล้ว
เอาละฮะเป็นเรื่องแล้วฮะ
พี่แว่นพี่แว่น พี่แว่นบอกแล้วครับพี่ขอตรงตะข่ายพี่ขอเต็มเต็มพี่ขอแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย
เอาละ ยิงแล้วด้วยโอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยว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 ไอ้แจ็คไอ้แจ็คแจ็คแจ็ค โกก็ยังไม่เริ่มเลย เอาไหม
เอาแจ็คแจ็คโดนไปเหลืองเลย
โอ้ย
แจ็คเอ้ย
กรรมการยังไม่เป่ามึงรีบยิงไปไหนอะกรรมการ
โอ้
แจ็คแปปโฮแล้ว
ตาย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 
เอออะไรไม่ฟังอีลาค่าอีลมหาอะไรเลยมาก่อนโกเขาให้ยืนตั้งตัวก่อนดิ เออ
แจ็คแจ็คไม่เอาประตูเลยอะแจ็คจะเอาวิวอย่างเดียวเลย
โอ้โหพี่แจ็คกูจอมคอนเทนต์จริงๆ
แจ็คจะแบบแจ็คจะห้าล้านวิวหกล้านวิวอีกแล้วอ่ะอ่ะแล้วผู้รักษาประตูเปลี่ยนแล้วนะฮะ
ครับผม
โอ้โหแล้วนี่
แล้วลูกนี้ครับ
นี่ครับแจ็คแปปโฮ
เกมส์เบอร์กิล
ยิงจุดโทษนะเดี๋ยวมาดูนะว่าจะเข้าเปล่า
แจ็คแป๊บโฮจะขอสังหารเองครับผม
เอาไหมล่ะยิงยิงออกเอาไหม
เดี๋ยวดูนะว่าเข้าไหม
ดูดิดูดิดูท่า
อาทิตย์ โอ้โหท่าท่านี่ มึงทำท่าอะไรอันนี้
นี่นะ
นี่นี่คาถาคาถา
โอ้โห ยืนหายใจเข้าลึกแล้ววิ่งเข้าไปอย่างไรครับช็อกงักงกแงกงักงึกงุกงึก
เดี๋ยวเลย
โอ้โหสับเยอะเลย แม่งเอ้ย
กูว่าแล้ว
ตายคาที่ไปเลยลูกมึงตายคาที่ไปเลยแจ็ค โอ้โห
กูว่าแล้ว
แจ็คลงมาทำไมครับแจ็คลงมาทำไมฮะ
แม่แม่งสับซะนานเชียว
ดูครับ
ไปเลยครับ
โอ้โห
โอ
หมดแรงนะครับหมด้แรง
เพื่อนเพื่อนพาเอามือกุมหัวครับหมด
แจ็คแปปโฮหมดแรงนะครับ
โอ้
สลดเลยครับจังหวะนี้นะต้องนี่ครับ ปอเต็กตึงครับบึงมาเก็บศพครับผมออกข้างสนามไปครับ
โอ้ยังไม่ออกนะฮะยังไม่ออกนะฮะเดี๋ยวก็โดนอีกใบเหลืองอ่ะ
เป็นผม เป็นผมผมไม่กล้าฟื้นขึ้นมามองหน้าตาประชาชีอ่ะจริง
โอ้น็อกไปเลยครับแจ็คแป๊บโฮฮะ แล้วเพื่อนเป็นห่วงมากนะฮะแค่แค่โยกไปไว้ตรงโกแล้วก็ทิ้งมาเลย ถือว่าเป็นห่วงมากจริง
โอ้โหอ้าว สองศูนย์ครับยังตามอยู่สำหรับเกลสเมอร์กิลครับและเหลือเวลาอีกไม่มากเท่าไหร่แล้วจะตีไข่แตกได้หรือเปล่าครับและตอนนี้มาแล้วครับ โอ้โหเห็นหน้าเขาบ่อยกับการเล่นมุกครับพี่ๆน้องๆ
มาล็อกแล้วมาจิ้มเข้ามือพระคุณเจ้า
โอ้โห เบาไปนิดเดียวครับจังหวะนี้เกมเมอร์กิลยิงได้ครับ แต่เบาไปหน่อยฮะ
เอาครับ ดูภาพช้ากันอีก
อ้าวกลับมาดูเกมในสนามกันต่อและเกมเมื่อกี้บุกมาทางซ้ายจังหวะนี้เหลือนาทีนิดๆครับ
ครับ
มองอยู่แล้วให้มาทางในแล้วโอ้โห
ครับ เอ้าแล้วบอลบอล
เอ้า
เอ้ย
เข้าเฉยเลย
อุ้ยทำไมแจ็คไม่พอยิงวะ
ผมกำลังหลับตาบอกโอ้โหไหลเบาเหลือเกินแต่กลายเป็นว่าบอลมันหลุด แล้วตีไข่แตกเฉยเลยครับเกมเมื่อกิล
ได้แจ็คไม่พอยิง
สองประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โห มาได้เฉยครับ
โอ้โหนี่มาแบบงงๆนะฮะ มาเมื่อกิวให้มาเตะไหมเตะขาขาดอาจารย์ว่าไงอาจารย์หลุดมาแล้วยิงเรียบร้อย โอ้โห เซตโกยครับ
เสมอนะครับเสมอแล้วตอนนี้
คน
พี่โกยครับ
ผู้คนคนนี้ครับเก่งกาจในฟีฟ่าครับแต่ถ้าว่าสนามจริง
เนี่ยเราถาม
เลขแปดสิบห้าครับ
เราถามเกียรติเมืองนนท์
ยัดมาโอ้โหเสาแรก
เตะมุม
แล้วเปิดเปิดมามงเช็ดมาได้โคตะ โคตะโดนพี่ปอนปั๊มเอาแล้วครับพี่พอมจะได้สวนหรือเปล่าครับ จะเปิดจะยิงจะสูตรไหนมาลุ้นกันครับ
ได้หมดนะตอนนี้
แล้วพี่เซฟยิงแม่ลูกนี้เข้ามือพี่แบงค์ครับครับแล้วไฟไหนเวลาเหลือน้อยครับต้องรีบนะครับออกบอลขึ้นหน้ามาบอลตกจังหวะนี้อ้าวได้ฟาวครับ นี่จังหวะฟาวเลยครับส่วนที่สนามนี่เริ่มแล้วเพราะอย่างที่ว่าอ้าวแต่ว่าตัดกลับมานี่ฮิปฮอปเอาบอลไปครองเลยครับซ้ายแทงขึ้นหน้ามา
ครับ
ลูกนี้ลึกไปครับ เล่นสปินไม่ไหวครับก็เป็นบอลของไฟไนท์นะครับ
ครับ
ย้ำอีกเปลี่ยนมาซ้ายสุดโอ้ย
อุ้ย อุ้ย
พูดในที่วันฮีโร่อีกหนึ่งคน้นะ
อุ ย
ยิงไม่พอมาเซฟทีมจังหวะนี้อีกครับแล้วโอ้โหตะคริวหรือเปล่าครับตะคริวครับ
โอ้โห ตะคริวจะขึ้น
แต่เที่ยงครับ
โอ้ ย วันนี้บุรุษหนุ่มผู้เป็นนักฟุตบอลที่ entertain และร้องเพลงได้นิดหน่อยครับพี่ก้องห้วยไร่ และนี่ครับโอ้โหสาวสวยเลยครับเบสคำสิง
มาเชียร์น้องโบ๊ทนะ นี่ครับกัปตันทีมทั้งสองฝั่งนะครับไมค์เมนเนสแล้วก็พี่แสนชัยนะครับ
กราบ
สี่สามครับเดแบบไม่ใช่แค่เกมลุกนะ
ห้า
จังหวะแย่งบอลแกก็ทำได้ดีมากนะครับ
นี่ครับบอลจักรพันธ์ครับรับก็สนุกรุกก็เพลิดเพลินนะ
ก็จริง แต่คอนเซ็ปต์
เชื่อครับตกชั้นไปแล้วอะไรวะ
แล้วก็จะได้ลูตันแล้วซ้ายซ้ายใครดึงก่อนใครดึงก่อนเป็นอีสานครับสกัดออกไปได้ครับ
อ๋อ โอ้โหนี่ครับมาแบบกั้นใจมาเลยครับ
ผู้ชนะจน
ผู้ชนะจนครับ เจอโบ๊ทคำสิงห์นี่ เลียก่อนสบายใจสุดครับ
เร็วมากนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเมื่อกี้น้องวิ่งมาหวัดดีเราแล้วแล้วก็ลงไปเล่นต่อเร็วมาก
เฮ้ยเร็วไป
แล้วอุ้ยวันทูวันทูลูกนี้ลึกไปไหมแรงไปหรือเปล่าใช่เลยครับ
โอ้จังหวะจะ
สารยูไนเต็ดครับ พี่โอพี่โอโอ้โหนี่บีบโมโหครับไม่เอาแล้ว
บีบจังเลยเตะทิ้งเลย
ก็ถือว่าดีนะเล่นปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่ฮะ safety first
บอลเข้ากลางมาครับ อ้าวแล้วก็โดนสกัดล้มฟรีคิกนะครับจังหวะนี้ พี่เอกพลนะครับโดนนำฟาวเล่นเร็วเล่นเร็วให้มาพี่แสนชัยเบียดกันแล้วโอ้โหหันมายังเจอบอลเคลียร์ก่อนเลยครับออนไลน์ออสตา มาอีกชุดครับขึ้นเกมมาทางฝั่งขวานะครับอีสานยูไนเต็ดโอ้โหพี่เน็ก หนึ่งต่อสองหนึ่งแล้วตรงกลางไปดักบอลมาได้อีกแล้วครับอีสานยูไนเต็ดจะปาดซ้ายมาไม่ถึงพี่ต้องเตครับ บอลเข้าทางพี่เอกพลครับ แล้ว โดนแย่ไว้อ้าวบอลสองก็เป็นของพี่เอกพลครับ คนคนก็ไม่ล้มพี่เอกพลขอไปต่อครับพี่โอบอกขอที่เถอะพี่เอกพลก็ไม่ยอมครับดูสินะพี่ต้องเตบอกขอแจมด้วยคืนมาพี่บอลให้มาพี่เอกพล แล้ว โอ้โหดูครับ ไม่เสียบอลจริงๆ
โอ้โห ดูเนี่ยกวักมือเรียกเพื่อนบอกมึงช่วยกูบ้างวะเฮ้ย โอ้ลูกนี้ชิ่งหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสอง
นี่ครับเข้าไปแล้วนะครับ อีสาน
เยอะไปเยอะไปเยอะไป
หนึ่งครับ หลุดเดี่ยวเข้าไปแล้วกดด้วยซ้ายครับจากบ้านพลสายครับนักเตะโควต้าพิเศษของอีสานยูไนเต็ดครับ
มาดูภาพช้านะครับ
อดีตปีกขวาทีมชาติไทยครับ
หนึ่งศูนย์
ตอนนี้นี่ต้องบอกว่ากำลังหาสังกัดใหม่อยู่ด้วย
อ่า
ทีมไหนสนใจเซ็นสัญญาเชิญได้เลยครับนี่ครับตัดบอลเองครับแล้วฝากหนึ่งสองกับพี่แสนชัยครับนี่อดีตเมืองทองด้วยกันครับคู่นี้ โอ้แล้วกดซ้ายนี่บังติโอปิดมุมแต่ก็ไม่ไหวนะครับมันจ่อเหลือเกินครับสิบสามหลาตรงนั้นครับเลยจุดโทษมานิดนึงครับประมาณไม่ถึงหลาดีครับ
โอ้ไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นก็ได้
อ๋อกลัวทางบ้านไม่เห็นภาพ
โอ้โหลูกนี้คือเป็นคนดักบอลเองด้วย
ใช่ฮะ
จิ้มไปตรงกลางครับโดนดักไว้ได้ครับ เมื่อกี้น่าจะพี่ก้องนะครับ
ฮะ
นะครับ บอลของอลาออสตาครับ
ครับ
ขวามาโอ้โหเนี่ยพี่บอล ก็แย่งบอลคืนกลับไปได้เร็วนะครับ
โอ้เนี่ยตั้งกันใหม่ครับอยู่ที่จักรพันธ์นี่ครับพระเอกคนเก่งของเราครับแต่ลูกนี้ครับ assist ของเน็กนฤพลนี่ต้องบอกว่าใส่สกอร์รอเลยครับ
สองศูนย์นะครับอีสานนำนะครับ เดี๋ยวดู ภาพช้านะ
พี่เข้มมีหน้าที่เอาตัวเองให้โดนลูกฟุตบอลเข้าประตูไปครับแต่ว่าต้องชมการยืนตำแหน่งของเข้มหัสวีดูสิครับ จังหวะนี้มาเองด้วยนี่ครับฝากมาให้แสนชัยโอ้ดูแสนชัยครับแทงไม่รับหน้าชัดเจนครับ หลุดเดียวมาแล้วบอลสองดูครับจ่ายมาหายเลยครับแล้วเปิดมาที่ก็ไม่รับหน้าครับโอ้นี่ครับ เอาบริเวณน่องต้นขาหัวเข่าสักส่วนแหละครับนี่ครับโอ้ assist ตัวเองครับสรุป
ไม่ใช่
เข่าซ้าย assist ให้เข่าขวาพี่นิกดูทีนี่เข่าซ้ายก่อนปุ๊บแล้วโดนเข่าขวาเข้าไง
เออใช่ใช่ เขาก็ปั๊มบอลกันไปไง
ไม่ต้องส่งให้กูกูส่งให้ไอดอลลีกครั้งแรกนี่ก็เป็นตัวหลักเลย
โดนนำสองศูนย์แล้วนะครับ
เป็นคนสำคัญคนหนึ่งเลยของทีมนะครับ
ใช่ครับครั้งนี้ถ่ายละครครับเพราะว่าเอาละครไปจำนำไว้ครับ
คนละถ่ายอันนั้นถ่ายอีสานยูไนเต็ด พี่บอมครับอยู่ที่บอลแล้วพี่บอมเปิดเสาแรกมาลูกนี้ดักไว้ได้เคลียร์ออกมาก่อนเลยครับ ลอยมาถึงไหม
อันนี้ครึ่งหลังแล้วนะครับ
ตรงคืออ้าวเข้าทางน้องโบ๊ทโอ้โหแต่ว่ามีตัวซ้อนครับ
โอ้โหวันนี้นี่
จี้ขึ้นมาลุยขึ้นมาครึ่งสนามฝากให้ถึงพี่บอม พี่บอม ออกซ้ายสุดสวยมากครับลูกนี้พี่ก้องห้วยไร่มองและใส่ก้อยเปิดมาบอกสกัดโอ้โหนี่ลิคาโดคอเลนกล้อง
เฮ้ยวันเล่นมา
ชอบใส่ก้อยไง
อ๋อ
สุดยอดมาก แล้วพี่เข้มอัศวีเปิดอีกหนึ่งทีก็ติดครับ คราวนี้ออลออสตาจากสวน ขึ้นมาได้ครับบอสแนนแฟมิลี่โอ้โหพี่บอมครับแล้วให้มาโอ้ยพื้นที่ดีด้วยครับพี่แสนชัยพี่แสนชัยโยกเข้าซ้ายโยกแล้วยิง ลูกนี้ไอ้ นึกว่าเข้า
โอ้นี่ครับไอดอลลีกครั้งแรกก็เป็นคนนี้นะครับแล้วก็ยิงใส่พวก
กองฝากพี่แสนนากามองซ้ายออกไปพี่จิม แล้วพี่จิมตัวตัวลูกนี้โยกเข้าขวาให้มาตรงกลางยังได้พี่ก้องสะกิดหนึ่งทีอ้าวเข้าทางพี่จิมเข้าขวาโยกเข้าซ้ายก็โดนเคลียร์ซะก่อนครับลูกนี้โอ้โหแล้วเหมือนบวกกันครับ
โอ้โหจังหวะนี้ครับล็อกเข้าซ้ายแล้ว ไปปั๊มใส่ตรงนี้ ใจครับเดว ดูดีครับตรงนี้ไม่ได้เลยครับบอลชนเสากระดอนออกมาแต่โบทก็ทำทุกอย่างที่ควรจะทำแล้วครับ
โอ้โหนี่หลวงพ่ออะไรครับเนี่ยเหนียวสุดๆเลย
โอ้โห นี่ครับวัดงางจงอูครับ
มันงูจงอางหรือเปล่า
เออโอ้นี่ปัดไปชนเสาครับเดว โอ้โห
แบบนี้โอ้เอาบอลดักไว้บอลสอง สุดท้ายยังได้ครับพี่เน็กพี่เน็กยิงเปล่าโอ้โอ้ โอ้
เน็กนฤพลกัมปิโก
ซึ่งจังหวะนี้ก็น่าจะได้เครดิตนะเจ๊เพราะว่าบอลแรกมันเกินกรอบถูกไหม
ใช่ฮะ
แต่ว่ามันฉลับสองทีเลยนะโอ้โห
โอ้โห สามชิ่งสามชิ่งสี่ชิ่งครับ นี่ครับภาพจับมาครับเน็กนฤพลครับดูอีกทีครับจังหวะบอลมันตกจบตรงนี้ครับแค่มาสูแต่ว่าบังตีบอกว่าเคลียร์ได้แล้วกระดอนไปกระดอนมา จะเคลียร์ที่เข้าทางเน็กจับแล้วชิปตรงนี้ครับ ติดหัวแล้วติดขาอีกทีนึงเลยครับเอาไม่อยู่ครับโอ้โห
พอมันมีการเปลี่ยนทางบอลเนี่ยคนข้างหลังก็จะลำบากขึ้นนิดนึงครับโอ้โห
นี่ครับ ส่งเช็ดแล้วจังหวะจะเคลียร์เนี่ยขามันปักที่พื้นไปแล้วครับจะใช้ต้นขาเลยครับ ดูอีกทีครับพอมงมันเปลี่ยนทางเลยดูครับดูบอลเปลี่ยนทางครับเนี่ยครับ แล้วจังหวะอ่านเนี่ยต้นขาจะแทงแต่ขาใต้ไปแล้วครับ โอ้โหลูกนี้เนี่ย
พี่บอมพี่บอมให้มาพี่แสนชัยเบิ้ลวันทูพี่บอมโยกเปิดดักเอาไว้ออกหลังครับเตะมุม
โอ้โห
แล้วเตะมุมช็อตนี้ครับพี่แสนชัยเปิดมาโดนบอลสกัดเอาแล้วยังไงพี่เล็กพี่เล็กสุดเส้นยับมาล้นล้นล้นมาขวาสุดสวนซะหน่อยครับออนไลน์ออสตาขอสักเม็ดครับช็อตนี้ โรนัลโดหรือเปล่านะ
ใช่ฮะ
โอ้โหนะครับที่ก้มหน้าชนะชัยอีสานยูไนเต็ดครับขึ้นมาเปิดมาลูกนี้หลุดครับเข้ามือผู้รักษาประตู แล้วก็ จบเก
อีสานยูไนเต็ดครับเอาชนะออลาวซาไปสามประตูต่อศูนย์เข้าชิงชนะเลิศกับเดอะฮิปฮอป
เดี๋ยวจบเกมนะครับ
เขาเรียกว่ามีโอกาสป้องกันแชมป์แล้วตอนนี้
ออนไลน์แพ้นะครับสามศูนย์
โอ้โห ต่อเนื่องจริงๆครับอีสานยูไนเต็ดครับแต่ว่า
เดี๋ยวไปดูนะครับใครจะได้ที่หนึ่ง
ออนไลน์ออสตาไม่เป็นไรนะครับอ้าวทุกคนครับขอเสียงปรบมือให้กับออนไลน์ออสตา
อันนี้ครึ่งหลังนะครับครึ่งแรกก็เสมอกันศูนย์ศูนย์นะครับ
อาจารย์ วิวัฒน์จันเบานะครับเช็คความพร้อม มีน้องเดลนะครับ ในประตูของทางฝั่งอีสาน
วินเซฟสวยๆไปหลายทีนะครับ
สุพนัทแสนพงษ์ให้นำคนเดียวครับ แสนชัยแสนพงษ์
เป็นฝั่งอีสานนะครับเป็นฝ่ายลุกเล่นก่อน
อ่า
ในช่วงครึ่งหลัง
ครับผมอยู่ที่บอล
เมื่อกี้ก็นึกว่าฮิปฮอป
อ่าอยู่ที่ไกลบ้านอีสานไม่ได้เกียรติ
เหมือนเหมือนเช็คแล้วแสดงว่าครึ่งแรกฮิปฮอปเคลียร์
โอ้โห อาครับดูว่าเกมเริ่มมาดู
มีหน้าอาจารย์วิวัฒน์เช็คอยู่เอ๊ะตกลงฝั่งไหนแน่
เออ ทองบอล
เอาใส่ค่อยใส่เข้าใส่
นี่ไงบอลสามโอ้โห โอ้โหยังยังศูนย์ศูนย์โอ้จิงโอกาสทองที่จะขึ้นนำนะครับ
โอ้โหจังหวะดีดไฟก้อยของคุณก้องรู้ โอ้โห
หนึ่งศูนย์แล้วนะครับ
ฮิปฮอป
ฮิปฮอปนำครับ
เอก
ยอด
เอ เค เซเว่นครับฮิปฮอปออกมาแล้
เย
ว
้
โอ้โหวางสวยมากครับจังหวะวางของพี่ฮอตทั้งตู้เลยครับ ดูครับ เห็นตามทางเลยครับดูพี่ฮอตเห็น เอ เค เซเว่นขยับไม่ล้ำเลยครับโอ้เหลืองบางเบอร์จับบอลแรกแล้วก็แปสวนตัวเดียวเข้าไปครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ดูครับ โอ้เบดีมาก
อ่า
เบสิกดีมากครับ
บอลแรกล้วนเลยนะครับ
โอ้ first touch ดูครับ
เนี่ย
first touch ไม่หลุดแล้วแปสวนตัวเดียวข้างหลังเพื่อนชูมือเฮไปก่อนแล้วนะ
กล้องเจอกับนิติวัน มองหาตัวเติมมีจักรพันธ์เติมมา จักรพันธ์โยกผ่านได้เอาผ่านลีลาได้ไหลทุ่งช่องมาตรงนี้ถึงคนที่ต้องจ่อหาดีตัวแล้วโอ้โห โอ้บอลลึกไปหน่อยครับว่ายังยังตีเสมอไม่ได้
โอกาสที่ใกล้เคียงของอีสานเลยนะครับ
จะมาของทางฮิปฮอป ก็ไม่ได้เร่งอะไรนักนะครับมาของทางมายามอยู่จะรอตัวไหนตัวไหนรออยู่ตัวไหนรออยู่โอ้โหงั้นว่าไม่ยอมจ่ายแล้วแถวสอง ลานี่ยังเก็บอยู่ ลานี่เก็บได้ ให้พีฮอต ยอดยกขึ้นมา ลานี่เลือกตัดโยนไปหาทางเสาไกลมีตัวเก็บตกได้ เอาครับจังหวะตรงนี้มายาได้ซ้ายกระชอกกระชอกไม่มีตัวสั่งลูกเทเคลียร์มา เคลียร์แม่นด้วยกล้องเก็บได้นะครับเพื่อกล้องข้างในขอแล้วบอลถึงธนาธนาดูว่าจะเลือกคืนให้กับที่ทางซ้ายอย่างอย่างกล้อง กล้องห้วยไล่หาตัวสองโอ้โหไม่ได้จบไม่ได้จบครับว่า หาตัวหาตัวเสาสองที่ยังไปไม่ได้โอ้โห โอ้ยาเมา super save เลยครับโอ้โห
มาบอลเซฟไม่ได้นะครับ
สองศูนย์แล้วนะครับฮิปฮอปนำแล้ว
อะไรที่สวยงามมากๆครับ
โอ้ยยิงสวยมากลูกนี้
โอ้หน้าสากลสุดๆเลยครับของทางฮิปฮอปนะครับเทคนิคจัดจ้านทั้งหมดเลยครับ
ลูกนี้ยิงสวยมากเดี๋ยวค่อยดูนะครับ
โอ้โหเดี๋ยวดูภาพช้านะครับ มาเนี่ยเหมือนไม่ได้จบแล้วนะครับเนี่ยบอลมันเหมือนกิ๊กกักกิ๊กกักหลายจังหวะนะครับธนจนดักก่อนเข้าทางมาหยาคราวนี้ไหลจับบอลแรกเลยครับโอ้โหดึงมาเหมือนไม่ได้แล้วกลับตัวยิงลูกนี้ครับ
สวยจริงลูกนี้
นึกว่าสุภโชคสารชาติ โอ้โห สองศูนย์ครับพี่หมอบอกนำสวยงามมากครับลูกนี้
โอกาสของทางอีสานตีไข่แตกได้เอาละครับโดยเข้มหัสวี
เอาละครับยังอยู่ครับยังอยู่
โอ้โห
เอาแล้วครับ
ครับอีสานครับไล่มาหนึ่งต่อสอง
สองหนึ่งนะตอนนี้นะ
โอ้โหยังยังเหลือโจ๊กเกอร์ครับโอ้ยืนอยู่เป็นคนสุดท้ายอยู่นิดหนึ่งครับ หนึ่งประตูต่อสอง
จังหวะตวัดของเข้มนะครับ ตวัดหนีตัวยาเมา ทางเม็ก เม็กบรรจงมันกลิ้งครับกลิ้งมาได้โอ้โหของทางยาเมาโอ้โห ว่า เข้มตามโชว์มาแต่ยัง
ไปเปิดไปลุ้นหรือไม่ครับของทางอีสาน
แสนชัยพาลุยโดนขวางได้ฟาวเอาแล้วครับ
อุ้ย ฟรีคิกด้วย
เอาแล้วครับ
โอ้โห
เป็นลูกฟรีคิกที่ได้ลุ้นตีเสมอแล้วอีสานเซฟนะครับไปขวางจังหวะกระชากของ
เนี่ยครับโดนเข้าช้านะครับ ฟรีคิกของอีสานครับ โอ้บีบหัวใจเหลือเกิน แอคชั่นท้ายๆครับเอ้าขอเสียงกองเชียร์ทั้งสองทีมหน่อย
ดูลูกฟรีคิกนะ
แชมป์จะเป็นของฮิปฮอปหรือจะเป็นของอีสานครับ
แสนชัยจะเปิดนะครับลูกฟรีคิก
ช่วงเวลาบีบหัวใจเหลือเกินครับสายบอลของหาประตู
โผล่มาเสาแรกบอลพุ่งขึ้นไปมาแล้วเคลียร์ทิ้งได้โอ้โหยังไม่ไปไหนไกลครับ ยังไม่ไปไหนไกล แสนชัยชิงขึ้น งัดมาใหม่ งัดมาไม่มีเพื่อนอ่ายังเข้าทางอยู่เข้าทางกล้องกล้องยิง ไม่ ทันเท่าไหร่แล้วสุดเกียรติมือกล้องห้วยไร่ รอเสียงนกหวีดแล้วแล้วครับแล้วก็ จบเกมเป็นว่าโอ้โหแชมป์
เชียร์ได้แชมป์
ของฮิปฮอปเลยครับ
ฮิปฮอปได้แชมป์นะครับรอบนี้นะ
โอ้สุดยอดมากๆครับเป็นฮิปฮอปนะครับที่คว้าแชมป์ได้สำเร็จนะครับเอาชนะ
ยอด รอบนี้เอามาดีมาก
อีสานยูไนเต็ดได้สองประตูต่อหนึ่งครับขอแสดงความยินดีด้วย โอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด
แชมป์ไอดอลลีกครับ
อ่ะลูกกีฬาทหารของลาไปตรงนี้นะครับ
รอบที่แล้วเป็นอีสานได้ได้แชมป์นะ
ส่งไม้ต่อให้กับเบและเกมคืนนี้อย่าลืมดูฟุตบอลยูโรทางทูชั่นนะ
รอบนี้อีสานได้ที่สอง
ครับ
ฝากด้วย
ช่อง หกสิบสาม ห้าทุ่มแล้วก็ตีสองนะครับ
ครับผม
เอาวันนี้ขอบคุณแฟนทุกท่านครับ
ขอบคุณครับ
แฟนๆขอมีความสุขมากครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับส่งท้ายเจอกันเกม
ขอบคุณนะหังและพี่ฟุกด้วยนะครับ โอ้โห
Bloody hell
เออ
มันมันเฮียเลย
ก็ เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะครับ
คือนี่คือทีมที่เป็นบ๊วย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด sub ไปด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะว่าจะไปไหนกันครับ
ของซีซั่นแรก แต่พวกเขาตั้งใจฝึกซ้อมและกลับมาจนกลายเป็นแชมป์ในซีซั่นที่สองทุกคนครับขอเสียงปรบมือให้เดริก
ก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับคลิปนี้นะครับ
โอ้โห ใครจะไปเชื่อว่านี่คือบ๊วยของซีซั่นที่แล้วจะกลับกลายเป็นแชมป์ของ IDOL LEAGUE สอง